เดินไดเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับวีระศักดิ์โควสุรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับ มีสองประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าอยากจะ ช่วยเสริมน้ำหนักให้กับรายงานของคณะกรรมาธิการ เรื่องแรกคือเรื่องของการสอบทานทบทวนสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มีแล้วในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานของรัฐหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและถ้าหากภาคเอกชนจะร่วมด้วยก็จะเป็นประโยชน์ยิ่ง ว่าได้มีการสำรวจอีกสักครั้งหนึ่งว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมัน accessible คือเข้าถึงได้จริงหรือไม่ แล้วทำตารางเป็นบันทึกบัญชีเอาไว้ว่า อย่างเช่นสมมติอาคารรัฐสภาของเรา ว่าตอนออกแบบเมื่อสิบปีที่แล้วก็พยายามคำนึงแล้วแต่กราบเรียนท่านประธานนะ ผมพาแขกเดินเยี่ยมชมอาคารรัฐสภาอยู่บ่อยๆแล้วผมก็จะเห็นเองครับว่า ถ้าเป็นถ้าได้เจอทางลาดทางลาดส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับ ห้องน้ำดีมาก แต่ว่ามีหลายจุดที่ยังไม่มีทางลาด แล้วก็มีหลายที่ยังไม่มีป้ายบอก นั่นก็เป็นตัวอย่างครับตัวอย่างที่เมื่อสักครู่ ก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเวลาที่มีการอภิปรายแล้วท่าน ผู้แทนของคณะอนุกรรมาธิการต้องชี้แจงท่าน ต้องใช้วิธีนั่งเอาเพราะว่าท่านยังนั่งอยู่บนวีลแชร์ แล้วก็เลยถึงได้มาเห็นกันว่า ทางลาดขึ้นมาบน พื้นที่ในการที่จะมา รายงานต่อที่ประชุมสำหรับคนอื่นที่เขาเดินขึ้นบันไดไม่ได้นั้นเนี่ยยังต้องปรับปรุงนี่ก็เป็นตัวอย่าง ก็จะได้เป็นลักษณะว่า <coughs> ใช้เรื่องนี้ในการไปบอกกล่าวกับหน่วยต่างๆ ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า อยู่ดีๆปีนี้เรา ฟรีวีซ่ากับอินเดียฟรีวีซ่ากับจีน เปิดประตูสองบานใหญ่ ประชากรมากมายคนจะเดินทางเข้ามามาก แล้ว แต่นี้เขาเดินทางง่าย การมี สิ่งอำนวยความสะดวกประเภทนี้เอาไว้ตั้งแต่ต้นๆจะช่วยทำให้เป้าประสงค์ทางนโยบายที่รัฐไทยกำลังควรจะต้องได้จากเรื่องนี้เนี่ย มันได้แล้วเกิดรอยยิ้มทั้งกับคนที่มาเยือนแล้วก็เจ้าบ้าน นั่นเรื่องแรกครับคือเรื่องของการทบทวนบัญชีของสิ่งที่จะต้องไปปรับปรุงในสิ่งปลูกสร้างอาคารบริการสาธารณะของประเทศ แล้วจะได้รู้ว่าต้องใช้งบเท่าไหร่ และถ้ามันต้องใช้งบผูกพันมันจะได้รู้ว่าอีกกี่ปี ระยะไหนที่ของจังหวัดไหนเมืองไหน พื้นที่ไหนอาคารไหนที่มันจะทำเสร็จไม่ต้องทำเสร็จทั้งหมดในอาคารนั้นเดี๋ยวนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยให้มันมีแผนที่ชัดเจนแล้วจะได้รู้ว่าจะได้เอาคนกลุ่มเป้าหมายอีกนั่นแหละครับ ที่เข้ามาดูว่าในการปรับปรุงนั้นเนี่ยปรับปรุงแบบไหนที่ไม่ให้กระทบกระเทือนโครงสร้างของสิ่งปลูกสร้างนั้นให้มากที่สุดรบกวนวิธีการทำงานอื่นๆให้น้อยที่สุดนั่นก้อนแรก ที่ผมอยากจะอภิปรายก้อนสุดท้ายที่สองก็คงจะเป็นเรื่องที่ไปเสริมใน เอกสารรายงานหน้าเจ็ด ที่เป็นสรุปเบื้องต้นสำหรับผู้บริหารและเป็นพารากราฟสุดท้ายย่อหน้าสุดท้ายของรายงานนี้ เกี่ยวกับเรื่องสื่อครับ การที่เราจะมีโอกาสมาสนทนาเรื่องนี้ในห้องประชุมที่ถ่ายทอดทั่วประเทศแบบนี้มีไม่บ่อย แต่จะเป็นประโยชน์มากถ้าหากว่าข้อมูลความรู้เหล่านี้จะถูกเอาไปเผยแพร่ผ่านสื่อสาธารณะ เรามีกองทุนที่เกี่ยวกับผู้พิการ เรามีกองทุนกสทช ก็สมควรที่จะแนะนำต่อไปด้วยว่ากองทุนเหล่านั้นจะต้องวางน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องการให้การสนับสนุนแก่สื่อที่จะมาสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าข้อจริง การที่จะให้เขาเข้าใจถึงมาตรฐานวิธีการรักษา แล้วก็การติดป้ายและวิธีการสื่อสารต่างๆนะเป็นศิลปะที่ฝึกกันไม่รู้จบนะครับ การที่มีสื่อจำนวนไม่มากเลยในประเทศไทยที่เปิดมาแล้ว เราจะสามารถรู้ว่าเราจะรู้เรื่องวิธีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุคนพิการ หรือแม้กระทั่งความปลอดภัยเด็กเล็กและอื่นๆนั้นมันมีวิธีอีกมากมายก่ายกองในการอธิบาย แต่ถ้าหากว่าสื่อเหล่านั้นก็สามารถเป็นเครื่องมือให้ในการช่วยสนับสนุนให้ความรู้เหล่านี้ออกไป กองทุนก็ไปให้การสนับสนุนกับเรื่องแบบนี้ให้น้ำหนักกับเรื่องแบบนี้ได้มากขึ้น จะช่วยทำให้ความเข้าใจสาธารณะของผู้คน ไม่ได้หวังพึ่งเอากับคลิปอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้บางทีก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่ว่าถ้ามาจากสื่อสาระที่มันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นการบรอดคาสต์เป็นเรื่องการกระจายออกไป แล้วก็ทำให้ของเหล่านี้เป็น Creative Commons คือออกไปแล้วคนอื่นสามารถเอาไปใช้ต่อได้ถ้าไม่เอาไปสร้างประโยชน์ที่เป็นพาณิชย์ให้แก่ตนนั้นให้ไปเผยแพร่ต่อได้ ก็จะด้วยช่วยยกระดับคุณภาพของชีวิตในสังคม คุณภาพในการบริการทางด้านสาธารณะที่รัฐและหน่วยต่างๆ ทั้งเอกชนที่เดี๋ยวนี้ก็ให้บริการสาธารณะมากขึ้นเยอะมาก สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบพระคุณท่านประธานครับ